จากอดีตสู่ปัจจุบันก่อนที่สยามประเทศจะก้าวสู่ใต้ร่มพระบารมี 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ก็ด้วยพระวิสัยทัศน์ของบูรพมหากษัตริย์ไทย ได้ทรงนำพาคนไทยและแผ่นดินไทยเข้าสู่การพัฒนาสู่สยามอารยะได้อย่างงดงาม เกียรติยศแผ่นดินสยามคือประวัติศาสตร์ชาติไทยในโอกาสอันเป็นมหามงคลห้วงเวลาแห่งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกสีหาบัญชรณพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทในพระบรมมหาราชวังพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเป็นภาพแห่งความประทับใจด้วยทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ และในโอกาสอันเป็นมหามิ่งมงคลครบ 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ของเราชาวไทยทั้งแผ่นดิน ควรค่าที่คนไทยจะได้รับรู้และภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์เส้นทางสู่ความจงรักภักดีและความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับปวงประสบกนิกรชาวไทยความงดงามของสยามประเทศบนถนนราชดำเนินกลางอันเป็นเส้นทางหลักสู่กรุงรัตนโกสินทร์และเป็นที่ตั้งของอาคารนิทัศน์รัตนโกสินทร์เป็นสถานที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยศิลปะวัฒนธรรมของยุครัตนโกสินทร์อันควรค่าที่คนไทยจะได้รับรู้และภาคภูมิใจภายใต้ชื่อนิทัศน์รัตนโกสินทร์คุณค่าแห่งยุคสมัยสัมผัสได้ในหนึ่งวัน พระบรมมหาราชวังคือบันทึกแห่งประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ที่คงความสง่างามทรงคุณค่าสมเป็นมรดกของชาติและเกียรติยศของแผ่นดิน
ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับคือโมเดลของพระบรมมหาราชวังนะครับที่สามารถจะพูดได้เลยว่าเป็นโมเดลที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับคือรวบรวมอาคารทุกหลังนะครับสถาปัตยกรรมทั้งหมดอยู่ที่นี่นะครับ พระบรมมหาราชวังนะครับได้ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะครับแล้วก็ได้มีการ ต่อเติมเสริมนะครับพัฒนาไปตามรัชกาลต่างๆในระยะเวลาต่อมานะครับเริ่มต้นจากการสถาปนากรุงเนี่ย รัชกาลล้นเกล้ารัชกาลที่1ได้ ทรง ตั้งพระบรมราชวังขึ้นแล้วก็รวบรวม ทุกสิ่งทุกอย่างองค์ความรู้นะครับเรื่องศิลปะวิทยาการนะครับทุกๆเรื่องให้อยู่ในพระบรมราชวังนะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางของการเมืองการปกครองราชอาณาจักรทั้งหมดก็มาจากพระบรมราชวังเมื่อพระบรมราชวังมีองค์ความรู้มี ข้อมูลทุกอย่างที่วิชาการทั้งหมดที่ แน่นแข็งแรงแล้วเนี่ย ความรู้เหล่านั้นก็ค่อยๆกระจายออกมาที่ประชาชนประเทศ ของเราก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจากพระบรมราชวังที่เป็นศูนย์กลางนี้ครับ
แผ่นดินไทยที่สามารถทำรงรักษาความเป็นเอกราชสืบมาด้วยบรรพชนไทยได้ร่วมแรงร่วมใจและดำรงวิถีชีวิตความเป็นไทยที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นอันมีสายน้ำเป็นหลักสำคัญของท้องถิ่นก่อเกิดความเป็นวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า
ในหลวงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งธนาคารแห่งแรกขึ้นนะครับ ใช้ชื่อว่าธนาคารสยามกัมมาจล ตัวนี้แสดงให้เห็นตู้ไปรษณีย์สมัยก่อนเขียนจดหมายที่บ้านติดสแตมป์แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับหนังสือเวลาไขก็เขียนอย่างนี้นะครับก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ไปจัดส่งตามบ้านในยุค 60 70 ตรงนี้เราพยายามทำให้คล้ายจริงที่สุด
ค่ะ
นะครับมีทั้งร้านตัดผมร้านตัดชุดแต่งตัวนะครับร้านขายหนังสือและที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับก็เป็นร้านกาแฟ
เพราะฉะนั้นบรรยากาศของความเป็นไทยเด็กๆสมัยนี้นะคะ เข้ามานี่ค่ะอาคารนิทัศน์รัตนโกสินทร์
ได้เห็นแน่นอนครับ
ค่ะจะย้อนอดีตไปสมัยคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่
ใช่ถูกต้องครับจนกระทั่งมาถึงเจริญรุ่งเรืองแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ กาลเวลาได้ดำเนินมาถึง 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ประทับอยู่เคียงข้างปวงประสบกนิกรชาวไทยเสมอมาเพื่อร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคนานับประการเป็นสยามอารยะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์อย่างเต็มภาคภูมิตลอดไป เมื่อชาวต่างชาตินึกถึงสยามประเทศนั่นหมายถึงพระบรมมหาราชวังห้องนี้จึงได้เรียกว่าห้องเกียรติยศแห่งแผ่นดินสยามความร่มเย็นใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมาจนถึงปัจจุบันสวัสดีค่ะ